สำหรับตัวแทมนะคะรักษากับคุณหมอขวัญนะคะ คุณหมอก็ใจดีมือเบาแล้วก็ที่สำคัญเวลาเป็นกระมาจากการตากแดดหรือเล่นน้ำอะไรพวกนี้นะคะ สามารถขจัดออกได้ค่ะ
ก็มีความเชื่อมั่น มากครับ เนื่องจากว่าพอหลังจากการที่ได้มาตรวจรักษากับหมอนันทิรัตน์แล้ว พอตรวจไปสักพักหนึ่งก็เห็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น ทุกคนเพื่อนเพื่อนในออฟฟิศก็ทักว่าทำไมหน้าใสขึ้นทำไมดูแบบว่าดูเด็กขึ้น ก็เลยมีความเชื่อมั่นและกล้าที่จะชักชวนเพื่อนในออฟฟิศหรือว่าเพื่อนตัวเองให้มาลองใช้บริการกับทางราชเทวีคลินิก แล้วทุกคนก็ตอบเป็นเสียงเดียวกันว่า ดีจริงๆครับ
พูดถึงอาจารย์สุเทพเลยแล้วกันนะครับ ก็คืออาจารย์เนี่ย จะรักษาเหมือนกับว่าท่านไม่ได้เน้นเชิงธุรกิจนะครับ คือเหมือนกับรักษาด้วยใจ อยากให้คนไข้รู้สึกคือมีพัฒนาการของผิวหน้าที่ดีขึ้นมาโดยตลอด ไม่ได้เน้นว่าจะต้องมาทำธุรกิจกับเราใช่ไหมคะสิ่งนี้ทำให้เรารู้สึกดีกับสถาบันไปโดยปริยายนะครับ ประกอบกับว่าความมั่นใจของเราซึ่งมีมาโดยตลอด ประทับใจในตัวคุณหมอและประทับใจในการรักษาของคุณหมอ การดูแลเอาใจใส่ของท่านนะครับ ประกอบกับ ผลิตภัณฑ์หลังจากการใช้ด้วย มันได้ผลมันดีจริงๆนะครับ
ดิฉันมีความประทับใจมากนะคะที่ได้มาทำหน้าที่นี่นะคะเพราะทำให้ หน้าดิฉันเนี่ยสวยขึ้นใครๆมองก็เอ๊ะไปทำอะไรที่ไหนมานะถึงได้สวยงามนะคะฉันก็ได้โฆษณาแนะนำให้บอกมาทดลองสิทดลองทำหน้าที่ ร้านราชเทวีคลินิกนี่แหละค่ะแล้วคุณหมอก็น่ารักด้วย
หมอที่นี่ก็รู้สึกสำหรับตัวแพมนะคะมีความเชื่อถือได้อันนี้ที่สำคัญสุดเลยคือไม่ได้พยายามที่จะ push product ให้เราเพื่อซื้อหรือว่าไม่ต้องพยายามที่จะ push cost ให้ซื้อเพราะฉะนั้นชอบตรงนี้เพราะเวลาไปที่อื่นมีความรู้สึกว่าไม่ค่อยแน่ใจว่าเชื่อถือได้หรือว่าต้องการที่จะขายของให้เราอะค่ะหลังจากนั้นมาก็รักษามาสักพักหนึ่งแล้วแล้วก็ลองเกือบทุกที่มาก็รู้สึกเหมือนกับว่าที่นี่รักษาและหายจริงๆอะค่ะในระยะยาวเลยอะค่ะแล้วก็ ค่อนข้าง real คือไม่ใช่สัญญาเราว่าโอเคอาทิตย์หน้ามันจะมี miracle น่าจะใสขึ้นมาได้คือมีความ realistic มากๆว่าโอเคอีก2 เดือนขึ้นมาคุณต้องมากี่หนกี่หนแล้วก็รักษาไปเรื่อยๆถึงจะหายอะค่ะ
ปกติก็จะรักษากับคุณหมอพันธิดานะคะ คุณหมอพันธิดาก็จะรักษาหน้าเราดีมาก ก็ เหมือนกับว่าถ้าบางครั้งเนี่ยไม่ยอมทายามาหน้าจะแบบ เละไปบ้างอะไรอย่างงี้คุณหมอเขาก็จะมีแอบโกรธอะค่ะเพราะว่าคุณหมอเขาแบบกับว่า แบบเขารักษาหน้าเราเหมือนกับเป็นหน้าของตัวคุณหมอเองเลยอะค่ะ
ถามว่าขั้นแรกเลยเนี่ยมาพบคุณหมอเนี่ยประทับใจตรงที่ว่าคุณหมอเนี่ยมีความเป็นกันเองแล้วก็คุยสนุกสนานนะคะแล้วก็อย่างให้คำปรึกษาของจอยเนี่ยตรงกับคุณหมอที่จอยจะต้องการรักษาตรงมากแล้วก็คุณหมอเนี่ยให้คำแนะนำหลายอย่างเช่นอย่างบางทีเนี่ยจอยถามเรื่องฝ้าเรื่องสิวอย่างอื่นที่จอยไม่ได้เจอปัญหาตรงนี้บางครั้งมันมีขึ้นมาอย่างเงี้ยจอยก็ถามคุณหมอคุณหมอก็ให้คำแนะนำได้ดีมากรู้สึกประทับใจคุณหมอตรงนี้ค่ะแล้วก็อีกอย่างคือคุณหมอนี่สนุกสนานให้ความเป็นกันเองอย่างมากเลยค่ะ
จากความคิดคำนึงถึงผลประโยชน์ของผู้รับบริการเป็นสำคัญ ราชเทวีคลินิกจึงได้ทำการค้นคว้าวิจัยอย่างต่อเนื่องตลอด และได้พบวิทยาการใหม่ๆที่ช่วยดูแลปัญหาผิวพรรณมากขึ้นและดีขึ้น ไม่เพียงแต่การรักษาเท่านั้น ราชเทวีคลินิกยังสามารถช่วยสร้างเสริมการป้องกันมิให้เกิดปัญหาผิวพรรณหรือชะลอการเกิดปัญหาผิวพรรณด้วยเทคโนโลยีใหม่ๆเพิ่มขึ้น
จากที่แต่ก่อนนะคะ พี่ใช้ยาเนี่ยเกี่ยวกับการรักษาเยอะมากจนพี่เนี่ยสับสนไปหมด แต่พอพี่มาที่ราชเทวีโพลีคลินิก พี่ใช้แค่ไม่กี่ตัว ฉะนั้นก็เลยเป็นการยืนยันว่า ผลิตภัณฑ์ของราชเทวีที่พี่ใช้มาเนี่ย ไม่ได้ทำให้มีผลข้างเคียงกับพี่ เพราะถ้าไม่อย่างนั้นพี่คงไม่ใช้มาจนถึงทุกวันนี้
ก็ประทับใจในผลิตภัณฑ์ทุกๆตัว เพราะแต่ละตัวนี้จะมีคุณภาพสรรพคุณในแต่ละผิวหน้าของคน ซึ่งปัจจุบันนี้ตัวเองก็มารับบริการที่ราชเทวีโพลีคลินิกที่นี่ทุกอาทิตย์
ตัวยาที่ประทับใจก็คือตัว AHA นะคะที่เกี่ยวกับใบหน้าแล้วตอนหลังเนี่ยก็แหมต้องขอบคุณทางราชเทวีคลินิกที่ให้ ผลิตภัณฑ์คือ AHA ที่บำรุงผิวนะคะพอเราทาไปเรามีความรู้สึกว่ามันดีขึ้นผิวพรรณดีขึ้นนะคะใหม่ๆเราทาขนาดนี้พอเราเริ่มทาไปมันก็ดีขึ้นนะคะผิวก็ดีขึ้นนะคะไม่ใช่แค่หน้าอย่างเดียวนะคะ ผิวพรรณแขนขาอะไรเนี่ยก็ดีขึ้นรู้สึกประทับใจค่อนข้างจะมากเลยนะคะ
พอใจในระดับ หนึ่งแล้วก็ความใสที่ได้รับหลังจากที่ทำ Laser และเคยคิดที่จะทำศัลยกรรมก็เกิดการเปลี่ยนใจหลังจากที่ได้รับการรักษาโดยใช้ Laser กับคุณหมออย่างต่อเนื่องค่ะ
ดิฉันจะใช้ผลิตภัณฑ์ทุกประเภทนะคะของทางราชเทวี โดยเฉพาะผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับกันแดด ลองให้เพื่อนๆได้ลองใช้เพื่อนๆก็ประทับใจใน WRS มากอะค่ะ เพราะว่ากันน้ำเพราะดิฉันเป็นจะเวลาว่างโดยปกติดิฉันจะเล่นกีฬาดำน้ำ WRS นี่จะไม่เคยไม่นำติดตัวไปเลยอะค่ะ เพราะว่าผลิตภัณฑ์นี้ดีเยี่ยม แล้วก็หลังจากนั้นหลังจากที่กลับมาจากดำน้ำดิฉันก็จะมาให้คุณหมอช่วยดูแลอาจจะทำ Laser ริ้วรอยรอยดำจุดต่างๆ ให้ลบเลือนกลับไปอะค่ะ เพราะฉะนั้นผิวพรรณก็จะกลับมาสดใสเหมือนเดิมค่ะ
คือทำ Laser เนี่ยนะคะ หลังจากทำ Laser แล้วเนี่ยรู้สึกเลยว่าหน้าเนี่ยมันจะ ใสขึ้นไม่จำเป็นต้องใช้เครื่องสำอางแพงๆหรือว่าใช้ บางทีก็แต้มยาคือคุณหมอให้ใช้อะไรก็จะใช้ตามนั้นนะคะก็รู้สึกว่าหน้าดีขึ้นเยอะอะค่ะ